สวัสดีค่ะมาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ในช่วงเช้านะคะนี่น้องอรทัยกับบรรยากาศในยามเช้านะคะ บรรยากาศในยามเช้าของวันอาทิตย์นะคะเช้าวันอาทิตย์ค่ะดูค่ะ อันนี้หลังจากฝนตกนะคะ อันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะหลังจากฝนตกดูค่ะ อาการน้องอรทัยของเราก็ จะสนุกนะคะก็จะสนุกแต่เช้าเลยวันนี้พอดีว่า ฝนตกลงมาตั้งแต่เช้านะคะ นี่อารมณ์เล่น เล่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะนี่ค่ะ <laughs> นิ่งแล้วนี่นิ่งแล้วเล่นเหนื่อยแล้วนิ่งแล้วนี่ <laughs> อรทัย ทายสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ ทายสวัสดีค่ะ ค่ะยัง <laughs> สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเลยสวัสดีค่ะ อรทัยค่ะ ดู ทำอะไรลูกฮะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะคะของวันอาทิตย์นะคะเช้าวันอาทิตย์นะคะวันนี้ <laughs> ดูเขายืนทำอะไรไม่รู้เลยยืนนิ่งมากเลยนะคะเมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลยนี่เมื่อกี้ยังเล่น สนุกอยู่เลยนะคะคุณพ่อของเราตัดหญ้าอยู่หลังบ้านนะคะเสียงเครื่องตัดหญ้าอยู่หลังบ้านค่ะ <laughs> พอทาย นี่ค่ะโกยแล้วนะคะ เป็นแมคโครโกยแล้วนะคะ <laughs> จะเริ่มจกบ่อแล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ สาวเสียงหวานของเราจะเริ่มจกบ่อแล้วนี่ จกบ่อรอฝนนะคะรอฝน <laughs> โอ้ ดูค่ะ วิธีการจกบ่อนะคะ วิธีการจกบ่อจกสระนะคะสระน้ำไว้ รอน้ำฝนนะคะร้อยรอน้ำฝน <laughs> รอน้ำฝนนะคะนี่เขาจะจกบ่อของเขาแล้วนะคะ สระส่วนตัวของเขานะคะ รอน้ำฝนของเราเทลงนะคะ เพื่อจะได้มีน้ำฝนได้ เล่นนะคะได้เล่น <laughs> ได้เล่น เอาทายสวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์แม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว อรุณสวัสดิ์แม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็วค่ะสวัสดีค่ะย่างลูก สวัสดีค่ะ เอาทาย ค่ะสวยก่อนลูกค่ะสวย สวัสดีค่ะสวยเร็วๆสวัสดีค่ะสวยก่อน สวยๆยังยังยังเลยนะคะ <laughs> ไม่ยอมทำนะคะไม่ยอมทำค่ะสวยเร็วๆค่ะสวยค่ะสวยก่อนนี่นะคะก็บรรยากาศครึ้มแต่เช้าฝนก็ ตกลงมาตั้งแต่เช้าๆนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะบรรยากาศวันนี้เย็นสบายแต่เช้าเลยนะคะเย็นสบายแต่เช้าเลย ก็ลมก็เริ่มจะมานิดๆแล้วนะคะลมก็เริ่มจะมานิดๆแล้ว นี่นะคะก็ ยังไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้น้องอรทัยของเราเยอะๆนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ นี่ดูค่ะดูขานะคะดูสังเกตขาหลังนะคะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนะคะนี่ นี่นะคะเป็นบ่อตรงนู้นก็จะเป็นบ่อนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ เป็นสาวที่จุก ขุดบ่อได้เก่งมากเลยนะคะ นี่ เป็นบ่อแล้วนะคะนี่ โอ้ยยืนหลับบ่ลูก <laughs> สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยสวัสดีค่ะหน่อยวะ โอ้ยดูค่ะ เล่นเพลินแล้วนะคะก็ ยืนหลับอยู่ตรงนี้นะคะบรรยากาศดีค่ะบรรยากาศดี อยากจะหลับทั้งอยากจะหลับทั้งอยากจะเล่นนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะทั้งอยากหลับทั้งอยากเล่นเลยนี่ นี่ <coughs> นี่นะคะโอ้ยนี่ค่ะ เริ่มจะ ขุดสระแล้วนะคะเริ่มจะขุดสระแล้ว <laughs> ดูดู ขี้เล่นนะคะขี้เล่นขี้อ้อนด้วยนะคะ วันนี้อ้อนพ่อยังแต่เช้าหน่อยฮะ อ้อนพ่อหรือยังคะ <laughs> พอดี <laughs> สุมขยะแต่เช้าเลยคุณพ่อของเรา พอดีเดี๋ยวกลัวฝนมาเปียกค่ะ ทำความสะอาดแต่เช้าเลย วันนี้คุณพ่อก็ ตื่นแต่เช้ามาทำความสะอาดที่หลับที่นอนให้น้องอรทัยของเรานะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกลัวฝนมาแรงนะคะกลัวฝนมาแรงตอนนี้ก็ครึ้มมากแล้วนะคะก็เริ่มครึ้มมามากแล้ว คุณพ่อของเราคุยกับใครไม่รู้นะคะหลังบ้านอ๋อ เดี๋ยวคุณแม่ขอดูก่อนนะคะ อ๋อพูดคุยกับพ่อควรเล็กนะคะ พ่อควรของน้องธันวานะคะตอนนี้พา ตาธงชัยของเราเดินออกกำลังกายในช่วงเช้านะคะ สงสัยคุยอะไรกันไม่รู้นะคะ <laughs> นี่ เอาละไทยหลับบ่ลูกหลับในบ่ลูกฮะ <laughs> ตาหลับแล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> ตาจะหลับแล้วค่ะ เมื่อตะกี้ยังเล่นอยู่เลยนี่เมื่อตะกี้ยังเล่นสนุกอยู่เลย ไม่เล่นอีกแล้วลูกไม่เล่นอีกเหรอ <laughs> อยากจะเห็นการเล่นสนุกหลังจากฝนตกนะให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูไม่เห็นเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ หยุดเล่นให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วนะคะหยุดเล่นแล้วนะคะ <laughs> อุตส่าห์แม่อุตส่าห์ถือกล้องมาจะให้น้องอรทัยของเราได้ โชว์การเล่นหลังจากฝนตกนะคะดูค่ะ แต่ไม่ยอมเล่นเลยนะคะไม่ยอมเล่นยืนนิ่งแล้วนะคะยืนนิ่งแล้วแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> ดูค่ะอู้ขุดบ่อแล้วนะคะขุดบ่อแล้ว <laughs> ดูค่ะอู้สไตล์การขุดบ่อนะคะ ขุดบ่อได้สุดยอดเลยนะคะ <laughs> อยู่ตรงไหนมีบ่อตรงนั้นนะคะสำหรับน้องอรทัยของเราโอ้ สาวเสียงหวานของเราขุดบ่อแล้วนี่ขุดบ่อหลังจากที่ฝนเริ่มลงฝนตกนะคะหลังฝนตกนะคะ ก็ขุดบ่อไว้รอฝนต่อไปนะคะ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้จะส่งเด็กๆกลับบ้านได้บ้านอ วันนี้ ทำไมเป็นฝน มาแต่เช้าเลยนะคะ เด็กๆจะกลับบ้านไปโรงเรียนได้หรือเปล่าเนาะพรุ่งนี้แล้วขึ้นโรงเรียน เด็กๆยังไม่ปิดเทอมค่ะ นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะในช่วงเช้านะคะบรรยากาศดีมากเลยวันนี้ สงสัยวันนี้ทั้งวันคงไม่มีแดดเนาะ คงไม่มีแดด น้องช้างของเราก็คงจะ สบายเนื้อสบายตัวไปอีก วันนะคะ ดูค่ะ คงสบายเนื้อสบายตัวไปอีกวันนะคะวันนี้ ยังไงก็เข้ามาให้กำลังใจ น้องอรทัยของเรากันเยอะๆนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ นี่ <laughs> เสียงพี่น้ำเพชรของเรานะคะ เสียงพี่น้ำเพชรของเราก็เข้ามาเสียงเข้ามาทักทาย แต่เช้าเหมือนกันนะคะ เสียงมาถึงบ้านน้องอรทัยเลยนะคะเสียงพี่น้ำเพชรนกแก้วนะคะพี่นกแก้วนะคะดูค่ะ นี่คุณก็จะให้ดูสระตรงนี้นะคะ <laughs> น้องขุดตรงนี้นะคะนี่ค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะ สุดยอดไปเลยนะคะ <laughs> นี่ <laughs> หันตูดแล้วนะคะหันตูดมาแล้วนี่ หันตูดให้แม่ๆแล้วนี่ <laughs> นี่นะคะ อุ้ยจะเล่นให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูหน่อยลูก เล่นเหมือนที่หนูเล่นเมื่อกี้น่ะลูกมาแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วค่ะ <laughs> เล่นแล้วนะคะเล่นแล้วค่ะ ตูดชี้ฟ้าแล้วค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะตูดชี้ฟ้าแล้วนะคะดูค่ะ โชว์โชว์แม่แม่ เอฟ ซี แล้วนะคะ <laughs> โชว์แล้วค่ะโชว์แล้วนอนนอนค่ะนอนโอ้นอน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 โอ้นอน <laughs> นอนค่ะนอน นอนค่ะนอน <laughs> เสียงฟ้า <laughs> คุณแม่ขอหลบก่อนเสียงฟ้ามาแล้วค่ะ <laughs> อู้นอนนอนอู้ตุดด้วยค่ะตุดด้วยค่ะอู้ตุดโชว์แม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะอู้สไตล์ของเขาสไตล์ของเขาเลยนะคะนี่ค่ะได้เล่นนะคะสุดยอดเลยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วค่ะมาแล้ว <laughs> มาแล้วค่ะ เสียงหน่อยลูกเสียงหน่อย ขอไทยเสียงหน่อยลูกเสียงหน่อยเลยค่ะเสียง เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะอาการเริ่มจะเล่นอีกแล้วนะคะอีกครั้งนะคะ นี่บรรยากาศดีมากเลยแต่เช้า ถูกใจนางมากเลยนะคะถูกใจนางมากเลย <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ทางนู้นฝนตกไหมคะแม่แม่ เอฟ ซี ขา บ้านหมู่บ้านช้างของเราฝนตกนะคะตกแต่เช้าเลยบรรยากาศก็ดีเลยแต่เช้าเลยนะคะวันนี้แม่แม่ เอฟ ซี ขา ทางแม่แม่ เอฟ ซี ของเรา ก็จะเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ <laughs> ก็คงจะเหมือนกันเนาะ ช่วงนี้พายุก็เริ่มจะเข้ามาแล้วนะคะพายุลมฝน กลัวที่สุดเลยนะคะกลัวที่สุดเลยเพราะว่าเคยเจอมาแล้วนะคะ ทางกับหมู่บ้านช้างของเราแถวอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เคยเจอพายุฝน ปีไหนก็ไม่ไม่ว่าจะไม่แรงนะคะแรงทุกปีเลยนะคะ เล่นแล้วนะคะแม่แม่ค่ะเริ่มเล่นแล้วนะคะ เสียงฟ้าแรงมากเลยค่ะเล่นแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อตัดหญ้าเสร็จก็จะน้องเข้าบ้านนะคะ ฟ้าร้องแรงมากอันตรายค่ะอันตราย <laughs> นี่โอ้ คึกกระเหิมอีกแล้วนะคะคึกกระเหิมอีกแล้วค่ะ <laughs> โอ้ไม่เล่นโซ่นะลูกไม่เล่นโซ่ <laughs> ดูค่ะ คึกขนมทีไรโซ่น่ะ คุณแม่ไม่มั่นใจโซ่เลยนะคะไม่มั่นใจโซ่เลย <laughs> เดี๋ยวหลุดไปหาหนุ่มๆอีกค่ะ <laughs> หลุดที่ไหน หลุดวันตอนไหนถ้าหลุดโซ่ตอนไหนนี่คะตั้งหน้าตั้งตาจะไปหาแวะหาหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> แวะหาหนุ่มทุกทีเลยนะคะสำหรับสาวเสียงหวานของเรานะคะ ถ้าหลุดโซ่ปุ๊บ จะตั้งหน้าตั้งตาไปทางหนุ่มๆเยอะๆเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> ไม่ไม่ไปที่ไหนนะคะขอให้มีทางไหนที่มีหนุ่มเยอะๆนะ จะตั้งหน้าตั้งตาไปเลยนะคะถ้าหลุดโซ่นะคะ <laughs> เหมือนเที่ยวก่อนนะคะเหมือนเที่ยวก่อน <laughs> หลุดโซ่ไปนะไปหาหนุ่มเลยค่ะตั้งหน้าตั้งตาไปหาหนุ่มเลย ค่ะยังไงก็ คลิปนี้คุณแม่ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับ น้องอรทัยสาวเสียงหวานของเราในคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือว่าลงคลิปนะคะ ทางช่องพังอรทัยของเรา ที่เข้ามาให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงทางครอบครัวเราก็ขอฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวเสียงหวานสาวอรทัยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทางช่องพังอรทัยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอรทัยได้ทำคลิปและก็ไลฟ์สดต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่แล้วก็น้องอรทัยของเราก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ แม่แล้วก็คุณแม่แล้วก็น้องอรทัยของเราก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ